ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น มีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น
สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผม นี่นะฮะ เรามาเล่น Nakroth เอ้ยทำไมเอ้าไปเรียง set item มานะ ทำไมมันยังไม่นี่
บัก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 
คือต้องมาเรียงใหม่ เอ้ย ลืม ร้องเพลงก็มาวะ <laughs> มันเฉยมันเฉย
มัน ดี เออนี่แหละ
ค่อยๆฟาร์มไปฮะค่อยๆฟาร์ม
มาเยอะมาเยอะมาเยอะมากนี้
ในข้างบนยังไงฮะ
โคตรเยอะไปละ โอ้ ไอ้กูรีบกลับบ้านเถอะ
โอเค
เฮ้ยสวย
คลิปกลาง
ลอริออล เอาเลยก็ได้ดิพี่
คลิปกลางก่อนดีกว่าไอชาเอาชุบชุบชุบ ชุบชุบ
ตายไหมเนี่ยไม่ตายวะ
ชืบชืบ โอเมนโลมเหรอตอนนี้ ไม่ใช่ อะไรวะเนี่ยเอ้ยเอาแล้วฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน
อารีมารีเอ้ยมันมาแล้วกีฬามาแล้ว
ตายไปหนึ่ง โดนตัน นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหลต่อไหลต่อไหลต่อไม่รอแล้วนะ
อ้าวคีล่าตายคีล่าตาย เฮ้ยโอ้โหลำโหดเกินท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะดักนาตาย่ากันนะฮะ เราจะหนักนาตาย่าเราจะหนักที่นาตาย่าอะไรวะเนี่ย มันไม่มาวะ โอ้ลอยลอย ลอยลอยละลิ้ว
เฮ้ยแล้วพี่ตัวอะไรอ่ะพี่เทมาหลอกทำไม ไอ้บ้า
<laughs> อ้าวบ๊อบฟ้า
จะเก็บหนึ่งตัวจะเก็บสองตัวอยู่แล้วเมื่อกี้
มาเราเอาคลิปบ้านมันให้หมดนะฮะ
ไม่แทงผิดตัวลำยอนอยู่ไปแทงมาหลอดเฉยเลยเมื่อกี้ เรียบร้อย
เราต้องไปกลับไปเอาบัฟบ้านเรา อย่าให้มันได้ รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม ปาดปึ๊บอุ้ยสองวิสองวิ ปาดปึ๊บไม่ถึงอีก
จะตายแล้วพี่บิ๊ก ในระยะในป่า
นี่ไง
ป่าล้างป่าล้าง
ป่าไหนป่าไหน
ป่าข้างเลยป่าข้างเลยอ้อนอ่ะ
อ๋อ skill cooldown นานโทษที
ไปแล้วเร็ว
มันกลับไปแล้วแหละ skill cooldown นาน
แหละ
skill cooldown นาน ไปเอาคีร่าก่อนฆ่าคีร่ากันได้ก่อน
ไม่เดี๋ยวเอามันไม่ skill ใส่อ่ะเดี๋ยวเอาไม่เห็นเหรอวะไม่มองนี่หว่าเฮ้ยมาเอา
อะไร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 ตีดอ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 
กลับไปกลับไป อัพ knock up แล้วจังหวะนี้ knock up แล้ว
ดอ
knock up แล้วยังไงยังไง
อ๋ออย่าอย่าอย่า คีร่าเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไง ยก
ยกสวยจังหวะนี้งัดต่ออีกรอบนึงฆ่ามันเวก
ปาดปุ๊บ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  บัม
ปั๊บปึ๊บเรียบร้อย โคตรมันมันอยู่สองคน
โคตรมันโคตรมัน นี่ไงอ้าวย้อนเอาย้อนปับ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 เฮ้ย
ตาต่อยอนยังไงจังหวะนี้อ้าวผลักออกให้ด้วยสวยจังหวะนี้
บุ๊บนี่ไงจะมาพงมาผลัก สวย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 จ้าจ้า
รอด ผลักออกให้ด้วยเฮียยอน
<laughs> ผลักออกให้ด้วยหรอ เฮ้ยนำความแผ่นใหม่เล่นอย่างมันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องลองละ
ต้องเป็นส้มปะ
ต้องเป็นส้มแล้วป่ะนาคอสอะ ไปแล้วโอเมน เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะกลับมาเล่น
จะไข่
จะกลับมาเล่น นาคอสบ่อยๆนะฮะปกติก็เล่นบ่อยอยู่แล้วนะ จะเล่นบ่อยกว่าเดิมเพราะมันโหดเฮ้ยขังแล้ว ไปแล้วโอ้ยมันเหยียบไม่โดน
อีกแล้วเอาหนึ่ง
จะเอาไหมล่ะคีร่า นี่ไงคิดว่ากัน damage ได้เหรอกันไม่ได้หรอก เอามันข้ามันแอคแท็กเพื่อน เอา skill 2ไปแล้วเหรอนี่ไงนาตยามาหลบช่วยช่วยช่วยหลบช่วยช่วยโยกโยกเอลดี
คนช่ำชองคนช่ำชองบอกแค่นั้นแหละ เจอยังไงก็ตาย
บับนี่ไงโอ้โห
ยกสองสยองขวัญ
ยก2แล้วบวกกับอันติ <laughs> นะครับ
เอออะไรก็ได้เลยล่ะ
ตายแบบไม่รู้เรื่องนะฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ ไฮไลท์ต้องมาไฮไลท์ต้องมา เฮ้ยนูได้อัดอันนี้ไหมปะไอแบบดูย้อนหลังอะ
ฮะ
ได้อัดแบบดูย้อนหลังไว้ปะ
อ๋อเปิดไว้อยู่
อ๋อโอเคเยี่ยมเลย แล้วมันดูนาคอได้ไหมเฮ้ยหลบชุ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 บจะตันไม่ตัน ไอ้เจ้าโอ้โหเขาแรงกัน เขาแรงกันจังยกไปอีกหนึ่งที เดือดเกิน
สรุปกูไม่ต้องกลับบ้าน
อย่าเอามังกรให้ฮะ เดือด โมมาพงมาผัก
ไปไหนเอลซู เอลซูตาย
อย่า
เฮ้ยรอดว่ะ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 เดี๋ยวออน
ตีเร็วมากเลยเอาจริงไม่ได้ใส่รูนตีเร็วมาด้วยนะท่านผู้ชม
เพิ่มความเร็วจาก 40% ไป 50 ระยะเวลา
เพิ่มมา 10% ระยะเวลาก็นานขึ้น
เยอะ
โอ้โหนี่มันสวรรค์ของนาคอสชัดๆต้องแรง
เติมมาแต่มันหนึ่งเท่า
S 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 แล้วมั้งนาคอสเนี่ย <laughs> SSR นาคอสแรง SSR หึ เอ้าผิดทางจ้า อู้จ่อป่าเข้าไปเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่งสองสาม โอ้โหมาสวยจัด ดีฮะเดี๋ยวดีฮะ
Your team has destroyed a tower.
ปาน
An ally has been
ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินช่วงนี้อาจจะได้แบบผมเห็นทำคลิปแบบเรียวๆหน่อยนั่นเองนะครับเพราะว่า
เอา
ผมไม่ได้อยู่บ้านนะเอ้ยผมไม่ได้อยู่ห้องนะฮะไม่มีคอมตัดต่อนั่นเองนะครับผม <laughs> เสียงมันก็จะซ่าๆหน่อยนะฮะเสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะครับขอเวลาเดี๋ยวผมกลับห้องก่อนเดี๋ยวจะไปตัดต่อให้นะครับ
กำลังไปช่วย
เดินไปให้มันป่าทำไม ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
โอเมนเดินไปไม่กด skill 2โดนปาดทีเดียวปั๊บหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยปาดติดคลิ
เฮ้ยอะไรวะหน้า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 
ปาดติดคลิอีก มีเวเลสอีกเหรอเออโหอุตส่าห์หยอกหยอกคีร่าเล่นๆ
ไปเลย
เฮ้ยอย่าตายเฮ้ยไอชิบหายแล้วเออ
กดล้าไม่ทัน
เดี๋ยว3 2 1
มันใช้หมดละ
ปั๊บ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 
แค่สอง อุ้ยย้อน
หายไปเลย
รูดฟูเลือดหน่อยแล้วกัน
มาเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นดาบคีนะฮะท่านผู้ชม
เล่นแรดับขี้เหรอ
ดาบคีปาดบรุมหาย ปาดทีบึ้ม หน้าสั่น นี่มาแล้วเฮ้ยดาบแดงอะไรล่ะดาบคลิ
เฮ้ยจังหวะนี้ข้างบนมีตัวทดลอง หนูทดลองหนูทดลอง
เฮ้ยเอา ฮึบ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  skill 2ไปดิ นี่ไงโอ้โห
หายเลย
มองไม่เห็นเลือดด้วย
ตาเจ็บตัวแล้วคีย์แล้วออกคีย์ด้วยตอนนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ปาดเข้าไปอือหืออือหือ
ไม่โดนยังไงไม่ โดน
ยังไงยังไง ผมโยนเลยเมื่อกี้ โยนบ่อยเนี่ยตายไป2แล้วไปแล้ว
ใช้ได้อยู่ เมื่อกี้ไม่ได้โดนอาติยาเลยโดนยอนรูดไป
ใช่อย่างนี้ผมต้องโฟกัสใหม่ละโฟกัสยอน
ยอนรูดไป 7,000 นะ
โฟกัสยอนแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี้ย จะต้องโดนเรารังแกเดี๋ยววะ หายไปไหนแล้วนาตาย่าเนี่ย
เอ้าไม่อยู่อ่ะ
นาตาย่าหายไปเฉยเลย นี่ใครวะเนี่ย เฮ้ยนี่นาตาย่า อยู่นี่เป็นกระดอกโอ้โห
นี่ไงไปแล้ว
ร้อยโจโจโอ้โหจังหวะนี้ยังตึง
ปาด
ทำอะไรกูเสีย
ปาดงัดตีหุยมาล้าง ยกหูปาด
แน่นอน ทำไมมันหนาจัง ตีไม่เข้าหรือจะเบรกบอยเนี่ยเฮ้ยจังหวะนี้ปักสวน
ฮึบปาดบับ บุบบับบุบบับทีเดียว
สัใจจัด ขี้แตกที่สัใจ
พลังดับคริพลังดับคริรุนคริด้วยเอ้ยยอนอย่าเข้าไปลำ
โอ้โหหย่อนแรง
อย่าเข้าไปลำในบ้านว่ะ
โอ้แรง โอ้โหแรงที่หายเลย
ปั๊บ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 เอ้ยทำไมมันมีล็อกเวเลส <laughs> อันตีล็อกเวเลส จบไหมจบแม่งเลยดีกว่า จบแม่งเลยเฮ้ย
เอ
ยอนไม่ตายเลยจบ
เรือร้อน
ให้มันได้อย่างนั้น
มันโดนร้อนยืดไง
รอนยุด 34นะครับผมโอ้ยไม่เอ็มเหรอเนี่ยโรลิออนได้เหรอฟาเรนติโน่เฮ้ยฟาเรนติโน่ได้
ได้ไงวะ
อ้าวได้เฉย <laughs> มู damage ผมต้อง
เอองง
80,000 นะผมไม่ได้วะ โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างนี้ก็บ๊ายบาย
ลำอย่างมันเลย